หลายๆคนที่กำลังเจอความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอยู่ ไม่รู้ว่าคนคนนี้เขาจะจริงจังกับเราไหมแต่ความสัมพันธ์เนี่ยทำทุกอย่างเหมือนแฟนเลยนะ แต่ว่าทำไมเขาถึงไม่ชัดเจนกับเราสักที คนที่กำลังเจอสถานการณ์แบบนี้อยู่ หรือว่าเคยเจอมาเนี่ยผมเชื่อเลยว่าทุกคนต้องมีคำถามในใจว่าเฮ้ยไอความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยมันจะสามารถพัฒนากลายเป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนมากขึ้นได้ไหมเป็นแฟนได้ไหมหรือมันกลายเป็นความรักได้ไหมผมบอกเลยนะครับว่าต่อให้มันอาจจะไม่ได้มีเยอะมันเป็นอัตราส่วนที่น้อยกว่า แต่ผมบอกเลยว่ามันสามารถเป็นได้ ซึ่งวันนี้คลิปนี้ผมจะบอกครับว่าสัญญาณที่บ่งบอกได้ว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มันกำลังเปลี่ยนไปเป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจน หรืออาจจะเป็นแฟน หรืออาจจะกลายเป็นความรัก มันจะมีสัญญาณอะไรบ้างที่เราสามารถเช็คได้ และคุณสามารถเอาไปเช็คกับคนของคุณได้เลยว่าตอนแรกๆเนี่ยเขายังไม่มีพฤติกรรมเหล่านี้ แล้วตอนหลังเนี่ยเขามีพฤติกรรมเหล่านี้เข้ามาบ้างไหม เพื่อที่คุณจะได้รู้ว่าคนคนนี้มันมีโอกาสพัฒนากลายเป็นความสัมพันธ์ที่มันมากกว่าณจุดๆนี้ได้ไหมมาเริ่มกันเลยครับข้อที่1ครับก็คือการใช้เวลาร่วมกันที่เปลี่ยนแปลงไปครับแน่นอนครับว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนส่วนมากอ่ะมันคือความสัมพันธ์ที่มีผลประโยชน์ อาจจะแก้เหงา อาจจะเรื่องบนเตียง แล้วการเจอกันเนี่ยมันก็มักจะมีผลประโยชน์พวกนี้มาเกี่ยวข้องเสมอ มันจะไม่ค่อยมีหรอกการเจอแบบทั้งที่ยุ่งแล้วก็แวะมาเจอ แต่มันจะเจอเฉพาะเวลาที่ว่างและเหงาเท่านั้น คุณเห็นไหมว่ามันมีผลประโยชน์อยู่ตรงนั้น แต่เมื่อไหร่ที่ความสัมพันธ์ตรงนี้เมื่อก่อนเขาอาจจะเป็นแบบนั้นก็จริง แต่เดี๋ยวนี้เขาเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเจอกันแล้วมันเป็นการพูดคุยที่สนุก เขาเริ่มอยากใช้เวลาอยู่กับเราและเอะอะว่างเมื่อไหร่ก็อยากเจอเรา โอเค แปลว่าความสัมพันธ์นี้มันเริ่มมีการพัฒนามากขึ้น ก็คือว่าเขาเริ่มรู้สึกว่าอยู่กับเราเขารู้สึกว่าเข้ากันได้ และเขาเริ่มรู้สึกให้ความสำคัญกับบรรยากาศในความสัมพันธ์นี้มากกว่าแค่เรื่องบนเตียง แต่ต้องบอกนะว่ามันไม่ใช่ว่าเป็นแบบนี้ แล้วแปลว่าเขาชัดเจนกับคุณแล้วนะ มันต้องไปให้ครบ5ข้อครับ มาดูกันข้อที่2ครับ ก็คือเรื่องราวที่พูดคุยกันตอนรู้จักกันใหม่ๆความสัมพันธ์นี้มันอาจจะพูดคุยกันไม่เยอะ มันเป็นความสัมพันธ์แบบผิวๆ เจอกันแค่ผลประโยชน์ก็พอ แต่เมื่อไหร่ที่ความสัมพันธ์นี้มันเริ่มลึกลงไป บทสนทนาในการพูดคุยจะเปลี่ยน มันจะเป็นบทสนทนาที่พูดคุยและได้รู้จักตัวตนกันมากขึ้น ได้รู้ว่าคนคนนี้มีความคิดยังไง นิสัยเป็นยังไง มีความจริงใจไหม มีความซื่อสัตย์ไหม มีมุมมองความรักเป็นยังไงผ่านการพูดคุยกัน เขาเรียกว่า deep talk ซึ่งมันอาจจะมีการแชร์ความเปราะบาง ปมในอดีต เป้าหมายความฝันที่คุณและเขามี เราเอาสิ่งเหล่านี้มาแชร์กัน เพื่อให้เราได้รู้จักตัวตนของกันและกัน และการที่เราแชร์สิ่งเหล่านี้ต่อกัน มันทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ใช่แค่ผิวเผินละ คนใหม่ๆที่เข้ามาก็จะมาเทียบได้ยากแหละ ซึ่งหากว่าเขาเริ่มเปลี่ยนบทสนทนากับคุณ นั่นแปลว่าเขารู้สึกปลอดภัยที่จะแสดงตัวตนที่แท้จริงของเขาออกมาในความสัมพันธ์นี้ตอนอยู่กับคุณ ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีครับกับการพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันมากกว่าความไม่ชัดเจน ต่อมาข้อที่3ครับคือความลึกซึ้งของความสัมพันธ์เนี่ยมันมีมากขึ้นจากความสัมพันธ์ที่ไม่เคยถามไถ่สารทุกข์สุขดิบเลย พอมันพัฒนามากขึ้นแล้วจากการพูดคุยจากความรู้สึกที่มันเปลี่ยนไปในความสัมพันธ์นี้ มันก็จะกลายเป็นความห่วงใย ความอยากดูแลเอาใจใส่ แล้วมันก็จะแสดงออกมาผ่านการแบบเฮ้ยวันนี้กินข้าวหรือยัง เดี๋ยวซื้อของไปฝากไหม วันนี้นอนกี่โมงอย่านอนดึกมากนะพรุ่งนี้เธอมีงานเช้าอะไรแบบนี้นึกออกปะมันจะมีสิ่งพวกนี้เพิ่มขึ้นมาเพราะมันมีความห่วงใยกันและกันละและหลายๆครั้งในความสัมพันธ์ที่มันลึกมาถึงจุดเนี้ยมันก็จะเริ่มมีความอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกันและเริ่มมีความหึงหวงกันและถ้าหากว่าเป็นแบบนี้เมื่อไหร่นั่นแปลว่าเขาเริ่มเห็นคุณค่าที่มีคุณอยู่แล้วในความสัมพันธ์นี้ต่อมาข้อที่4ครับก็คือมีการเปิดตัวครับพอเริ่มมั่นใจแล้วว่าเฮ้ยคนคนนี้อยู่ด้วยแล้วมันใช่ว่ะมันคลิกว่ะมีความสุขว่ะรู้สึกเป็นตัวเองว่ะเขาก็ดูเป็นคนดีดูเป็นห่วงเป็นใยเราว่าเราก็รู้สึกแบบนั้นกับเขาเหมือนกันเอาวะลองเปิดตัวดูพาไปเจอเพื่อนพาไปเจอครอบครัวแล้วลองดูซิว่าเฮ้ยความสัมพันธ์เนี้ยเขาจะสามารถเข้ากับเพื่อนๆเราครอบครัวได้ไหมเอาง่ายๆว่ามันคือการ test ระบบถ้าหากว่าเข้ากันได้ดีแน่นอนว่าผลก็จะออกมาดีแปลว่าความสัมพันธ์นี้มีโอกาสชัดเจนขึ้นได้สูงมากแต่ถ้าหากว่าเข้ากันไม่ได้มันก็จะไปอีก way นึงแต่ผมบอกนะว่าเพียงแค่เขาเนี่ยพาคุณเข้ามาอยู่ในวง circle ของเขาที่มีคนที่รักเขาและเขาก็พาคุณมาอยู่ตรงนั้นให้คนที่เขารักรู้จักคุณด้วยนั่นแปลว่าเขามองแล้วว่าเขาคิดจะพาคุณเข้ามาในชีวิตเขาแบบจริงจังละแต่อยู่ในช่วงที่กำลัง test ระบบอยู่ต่อมามาดูข้อที่5กันครับก็คือทั้งคู่มองเห็นอนาคตของความสัมพันธ์พอเขาเริ่มเห็นแล้วว่าเฮ้ยเราเข้ากันได้ว่ะเรารู้จักเรื่องส่วนตัวกันมากเราสนิทกันมากเลยและอีกอย่างเจอครอบครัวเราเจอเพื่อนเราทุกคนก็รักเขาทุกคนก็มองว่าเขาเหมือนลูกเหมือนเพื่อนทั้งๆที่ตอนนี้ความสัมพันธ์มันอาจจะยังแบบไม่ชัดเจนมากเลยกลายเป็นว่าเฮ้ยเริ่มรู้สึกว่าอยากจริงจังแล้วแล้วเขาเริ่มกล้าวางอนาคตกับคุณยกตัวอย่างเช่นเฮ้ยเดี๋ยวอีก3เดือนเดี๋ยวไปต่างประเทศกันถ้าคนไม่จริงจังจะไม่กล้าวางเป้าหมายไกลถึง3เดือนเพราะถ้าคนไม่จริงจังเนี่ยมันก็จะคิดว่าอุ้ยไปจองตั๋วล่วงหน้าอะไรล่วงหน้าเกิดเลิกกันขึ้นมาทิ้งตั๋วเสียดายแย่อะไรพวกนี้นึกออกปะหรือบางคนถึงขั้นแบบหนักกว่าก็คือคิดจะเช่าห้องอยู่ด้วยกันเลยคนเราถ้าไม่จริงจังมันจะไม่คิดถึงขั้นนี้ผมบอกเลยนะว่าถ้าหากว่ามันมาถึงขั้นนี้แล้วเขายังไม่เอ่ยปากขอเป็นแฟนคุณเนี่ยคุณต้องถามเขาแล้วนะว่าเฮ้ยจะย้ายไปอยู่ห้องด้วยกันเนี่ยความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันเป็นยังไงอ๋อคุณสามารถถามได้เลยผมบอกเลยนะว่าถ้าหากว่ามาถึงจุดนี้ได้มันคือเป็นแฟนได้แล้วแต่ถ้าหากว่าเขายังไม่เป็นแฟนกับเราสักทีแปลว่าในความสัมพันธ์นี้ต้องมีปัญหาอะไรบางอย่างที่มันยังก้าวข้ามไม่ได้อาจจะเป็นเรื่องความไว้ใจความซื่อสัตย์ในความสัมพันธ์นี้ที่มันยังดูไม่มั่นคงแต่ถามว่าความเข้ากันได้ความคลิกกันมันก็มีมันอาจจะมีหลายสาเหตุเนาะแต่ผมบอกเลยว่าถึงจุดนี้คุณจะไม่มีทางถือไพ่ต่ำกว่าเขาแน่นอนมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ต่างฝ่ายต่างรู้สึกดีเท่าๆกันเพราะนั้นมันมีการตกลงต่อรองกันได้แน่นอนถ้าใครยังไม่ถึงจุดนี้แล้วอยากมาถึงจุดนี้ได้แนะนำเลยครับคอร์ส Make Him Crazy วิธีทำให้เขาวิ่งไล่ตามคุณคอร์สเนี้ยจะทำให้คุณรู้คุณค่าตัวเองและคุณจะรู้ว่าคุณต้องทำไงเพื่อให้คุณเนี่ยถือไพ่เหนือกว่าในความสัมพันธ์โดยที่คุณไม่ต้องไปบังคับเขาแต่เขาอยากจะทำให้คุณเองหากใครสนใจนะครับคุณสามารถแอดไลน์มาที่ไลน์ @Chong Charis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับแล้วพบกันครับผม Chong Charis ครับ